โอเคพี่น้องเอ้ย สิไปเลาะป่าซะก่อน <coughs> สิว่าเห็ดละโงกออก แบบว่าบ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใด ว่าเห็ดปวกก็ออก เห็ดละโงกก็ออกพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ไปคนเดียวมื้อนี้ก็ได้ ครึ้มครึ้มครึ้มพี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนสิตกหรือแนวใดแหละ เดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาก่อน สิไปเบิ่งคลิป ว่าเฮาสิได้อยู่บ่หั้นแหละ หรือว่าเขาสิเอาเบิดหรือบ่เบิด แต่ว่ามันออกอยู่พี่น้อง เห็ดละโงกพวมเป็นไข่ ฮอดป่าแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นตามีอยู่บ่ เอ้าพี่น้อง เห็นแล้วดอกหนึ่ง นี่ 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 พี่น้อง ละโงกขาวเลย นี่ ออกดอกเดียวนี่บ่ หรือจั่งใด ไปเลาะต่อไปพี่น้อง บ่ได้เอากะต่ามาซ้ำ <coughs> คนก็สิขึ้นมาแซวๆเด้อพี่น้อง คันเห็ดออกแล้วป่านะแซวๆ เสียงคน โอ้ย แดดคักพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาฮอดป่าก็มาแดดกะด้อแท้บาดนี้ เลาะเบิ่งก่อน พี่น้อง เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว ละโงกเหลืองพี่น้อง มีสามดอก คือดอกน้อยแท้บาดนี้ เอาถุงยางมาเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถือกะต่า บ่คิดว่ามันสิได้ มาหาเบิ่งซื่อๆดอก ได้สาม แล้วก็ได้สี่ดอก ใส่ถุงยางอย่างโหดเลยพี่น้องเอ้ย เอาการถือสบายๆโลด แดดคักพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแฮง แต่ฝนสิตกอยู่ วันที่ 28 นี่ย่านแฮงคือว่าอยู่พี่น้อง บ่อนเคยเอาพี่น้องเอ้ย มาเลาะเบิ่ง พอได้ป่นอยู่บ่จัก บ่ได้หวังหลายดอกพี่น้องเอ้ย หวังป่นก็ยังดี เห็ดหยังอัน เห็ดหยังพี่น้อง เห็ดเผิ้งนกยูง คือดอกน้อยแท้ล่ะ แล้วพี่น้อง มันเห็ดหยังทางหน้าเฮานะพี่น้อง เห็ดหยังพี่น้องทางหน้าเฮานี่พี่น้อง ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย เจอแล้วบาดนี่ คือเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย เฮาว่าบ่ได้เอาแนวจิ้มมาซ้ำ บาดนี้เอาเฮ็ดแนวใด สิมาหาเห็ดละโงก มาได้เห็ดปวก ปาดโธ่พี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆเลย หาแบบวัยรุ่นกะด้อ เห็นว่าก็ได้ แต่ว่าเห็ดปวกยามนี้มันบ่เลิกปานใดดอกพี่น้อง ตีนมันน่ะ ปะไว้ให้ปวกนำ โอ้พี่น้อง คิดว่าสิบ่เจอได้นี่ มาเจอจนได้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เว้าดังบ่ได้พี่น้อง โอ้ย เสียดายบ่ได้ถือหยังมา คือมาดอกใหญ่เลยพี่น้อง ป๊าดโธ่ แต่ดอกใหญ่ๆเลย ดอกใหญ่แต่ว่าตีนมันบ่ใหญ่พี่น้อง ตีนน้อยๆนี่ มันสิบ่มุ่นบ่ เฮาบ่ได้ถือกะต่าจ้ะพี่น้อง บ่คิดว่าสิได้ พู้นพี่น้อง ทางพู้นก็มี พู้น พู้น ได้อ้อน้อยนี่ดอกเบิ่งแล้ว <coughs> ไคแต่ตีนมันบ่เลิกพี่น้อง มันดอกน้อยๆนี่ พอดีเลย บ่ได้ถือมากะไคแน่อยู่ดอก ตีนมันตื้นๆ
ບໍ່ໄດ້ຖືຫຍັງມາເລີຍ ຢ່າງໂຫດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເກີນໄປ. ເອົາໄມ້ງັດເອົາໂລດພີ່ນ້ອງ ສະບາຍ. ຄືດອກນ້ອຍແຖວບ້ານນີ້. ມາຄົນດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເກັບຄົນດຽວໂລດສະບາຍ. ເລາະໄປເລາະມາກໍເຈີຈົນໄດ້. ໂອ້ ທຳມະດາເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ດອກນ້ອຍກະດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້. ມັນຕື້ນໆນະພີ່ນ້ອງ. ຍັງບໍ່ຈົບເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ້ ຢູ່ເຫງົາພີ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັດປວກນະ ພີ້ ຊຸມມັນອອກກ່ອນ ພີ້ພີ່ນ້ອງ ຊຸມມັນອອກກ່ອນ ມັນຢູ່ພີ້. ໂອ້ ມັນຈົນຊິເນົ່າເບິດລະ ຈົນຊິເນົ່າເບິດລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເກັບແບບອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນຕື້ນໆໜຶ່ງ ມັນບໍ່ເລິກຄືເຫັດປວກປີເຮົາເດີ້. ເບິ່ງໄປຍາວໆເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມີຜູ້ຖ່າຍໃຫ້ ມາຄົນດຽວ ເກັບຄົນດຽວພ້ອມອີກ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ມັນກໍໄດ້ແກງຍ້ອນຢູ່ໄດ໋ນີ້. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ຕີນມັນຕື້ນໆໜຶ່ງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ນະນີ້ ດຶງເອົາ ດຶງເອົາໂລດ ປວກນ້ອຍເປັນຄົນເຮັດ. ດອກນ້ອຍໄດ້ນ້ອຍດີເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ປາໂທ້ ຂຶ້ນເບິດ ມັນຊິເປັນເຫັດເຜິ້ງນົກຍູງ ຍັງນ້ອຍໆນີ້ ນີ້ ຍັງນ້ອຍໆໜຶ່ງ ຍັງບໍ່ຈົບເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ຈົບຢູ່ ນີ້ ຍັງມີຢູ່ພີ່ນ້ອງ ນີ້ຮາກມັນຕື້ນໆ ນີ້ຊິດຶງໃຫ້ເບິ່ງນີ້ ຕື້ນອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງນີ້ ປວກນ້ອຍເປັນຄົນເຮັດ ມັນເລີຍຕື້ນພີ່ນ້ອງ ເຫັດປວກເຂົ້າດໍເພິ່ນວ່າ ຫັກເອົາ ຫັກເອົາໂລດພີ່ນ້ອງ ງ່າຍໆ ຄິດວ່າຊິຈົບແລ້ວ ຍັງບໍ່ຈົບຢູ່ເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ໝານເຕີບພີ່ນ້ອງມາມື້ນີ້ ເປັນນຳບໍ່ໄດ້ຖືກະຕ່າເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຫາແບບໄວລຸ້ນກະດໍ້ ຊ່ວງໃນກໍມີພີ່ນ້ອງ ໄປຫາກັບເຖົ້າແມ່ວານນີ້ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ມີເລີຍ ມາຄົນດຽວມື້ນີ້ ເຖົ້າແມ່ເພິ່ນລ້ຽງງົວ ເລີຍລຸຍດ່ຽວເລີຍ ລຸຍດ່ຽວກໍພໍໄດ້ແກງຢູ່ເດ້ນະ
ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ໄດ້ພໍເອາະຢູ່ໄດ໋ນີ້ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວໄປຕໍ່ບາດນີ້ ຫາເບິ່ງຄັກແລ້ວເບິດ ໄປຕໍ່ ໄປຫາເຫັດລະໂງກຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ຮ້ອນ ຮ້ອນຂະໜາດ ແຕ່ອິດຄືວ່າຄຶ້ມພີ່ນ້ອງ ມາຮອດນີ້ເພິ່ນວ່າແດດ ກ່ອນຊິກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາມາເບິ່ງຍອດໄມ້ທີ່ແກງໃສ່ເຫັດແຊບພີ່ນ້ອງນີ້ ຕົ້ນເລັບມືນີ້ພີ່ນ້ອງ ເປັນໝາກ ໝາກມັນສົ້ມໆດອກ ນີ້ລຳຕົ້ນມັນຊິຕົ້ນໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນໃຫຍ່ ນີ້ຄືໃບຂອງມັນພີ່ນ້ອງ ນີ້ແຫຼະ ກັບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັດກໍເຫັນໝູ່ດຽວໜຶ່ງ ພໍໄດ້ເອາະ ພໍໄດ້ແກງຢູ່ດອກ ພໍ້ກັນຢູ່ຖຽງນາພຸ້ນເລີຍພີ່ນ້ອງ ຂອບໃຈເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ຢ່າລືມກົດໄລໃຫ້ເຮົານຳແນ່ ໄປຄົນດຽວມັນກໍອາດຊິງຽບຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງ ໄປລະ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ຖືກຫວຍ ຖືກຫວຍ.